สำหรับใครที่ผ่านการคัดเลือกใน TCAS 6 รอบที่ 3 รอบ Admission แล้วมหาวิทยาลัยบอกว่าเราไม่มีการสอบสัมภาษณ์นะคะ step ต่อไปน้องต้องรู้ว่าขั้นตอนต่อไปมหาวิทยาลัยให้ทำอะไรบ้าง ถ้าเกิดไม่มีการสอบสัมภาษณ์ เรายกตัวอย่างอย่างเช่นจุฬานะคะ ในระเบียบการตัวเต็มของจุฬาในรอบที่ 3 เนี่ยเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าเราไม่มีการสอบสัมภาษณ์นะคะ ถ้าใครไม่ได้กดสละสิทธิ์ในวันที่ 27 วันที่ 7 มิถุนามหาวิทยาลัยจะประกาศนะคะ รายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือกและมีสิทธิ์เข้าศึกษาต่อเนี่ยวันที่ 7 มิถุนาที่เว็บไซต์ของเขาก็คือ admission.chula.ac.th ให้น้องล็อกอินเข้าในระบบวันนั้นนะคะ เข้าไปดูรายชื่อผู้ผ่านการคัดเลือก แล้วก็ follow ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากการรายงานตัวนิสิตนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นของมหาวิทยาลัยอื่น ๆ ที่น้องไม่มีการสอบสัมภาษณ์เช่นเดียวกัน วิธีการค่ะ ให้น้องพิมพ์ชื่อย่อมหาวิทยาลัยตามด้วยคำว่า admission อย่างเช่น KU admission TU admission KUU admission ถ้าไม่มีการสอบสัมภาษณ์อย่างเงี้ยค่ะ ให้น้องไปตามระเบียบการตัวเต็มของเขาด้วยว่า แล้วขั้นตอนต่อไปของเราที่ไม่มีการสอบสัมภาษณ์เนี่ย เราต้องทำอะไรต่อนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือคำแนะนำสำหรับน้องๆที่ผ่านการคัดเลือกในรอบที่ 3 แล้วมหาวิทยาลัยไม่มีการสอบสัมภาษณ์อย่าลืมไปตามดูระเบียบการตัวเต็มของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ